สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดมดดำ คชาภาแฉชื่อจริงเข้าวงการของซาร่า คาซิงกินีเมื่อ สิบ ปีก่อนจากกรณีศิลปินหนุ่มชื่อดังอย่างไมค์ พิรัชต์ นิธิไพศาลกุลได้เดินทางมายังศาลเยาวชนและครอบครัวกลางในคดียื่นคำร้องขออำนาจปกครองบุตรร่วมกับซาร่าเพื่อขอให้ศาลพิพากษาให้เป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายโดยนักแสดงหนุ่มได้ร้องเพื่อจดทะเบียนรับรองบุตรใช้อำนาจปกครองเพื่อมีสิทธิ์ในตัวน้องแม็กซ์เวลล์อย่างไรก็ตามล่าสุดทางด้านมดดำได้เผยชื่อจริงก่อนเข้าวงการของสาวซาร่ากลางรายการแฉว่าอ่านข่าวซาร่าปรากฏว่าเมื่อก่อนเธอชื่อน้ำตาลนางชื่อน้ำตาลน่าจะสิบปีมาแล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นชื่อประกวดไหมสรุปตอนนี้นางชื่อน้ำตาลหรือชื่อซาร่าอ้อตอนนี้ชื่อซาร่าอาจจะเพราะมีคนขุดว่าเมื่อก่อนชื่อน้ำตาลขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณครับ